สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
หลังจากผู้กำกับดังต้องเตธิติศรีนวลจากภาพยนตร์สัปเหร่อไปออกรายการอยู่ดีมีแฮงทางสถานีไทย พี บี เอส หลังตอบคำถามของพิธีกรหนังเราบอกเป็น Soft Power ระหว่างทางจากนี้ไปพูดให้ฟังหน่อยว่าจะเดินต่อไปยังไงให้หนังของคนอื่นเป็นอย่างเราถึงจะรอด ต้องเตบอกว่าจริงๆหนังของผมน่าจะเดินสุดทางได้ประมาณนี้แต่ผมคาดหวังเรื่องต่อๆไปไม่ใช่เรื่องของผมเรื่องต่อไปในวงการอุตสาหกรรม เพราะว่าเหมือนเราอาจจะเจอปรากฏการณ์กระแสจากกระแสที่ไม่มีคนพูดถึงกลายเป็นกระแสหลักและทำให้วงการภาพยนตร์และวงการอื่นรู้สึกว่าอย่างรัฐบาลมองเห็น ถ้ามันมีเรื่องอื่นดีแล้วพาเข้าไปคือให้มา support จริงๆหน่อยไม่ใช่แค่มาถ่ายรูปคุณอาจไม่ได้เข้าใจหนังสัปเหร่อจริงๆเลยก็ได้แค่มาถ่ายรูปแล้วบอกว่าหนังสัปเหร่อเป็น Soft Power ต้องเตบอกอีกว่าอย่างตัวผมเองยังไม่รู้เลยว่า Soft Power มันคืออะไรตอนทำนะครับอย่างผมเป็น Soft Power เหรอ ผมยังไม่รู้เลย ถ้าผมได้รู้หรือทำความเข้าใจ Soft Power มันคืออะไรหนังมันไปไกลกว่านี้หนังมันมี Soft Power จริงๆแน่นอนดังนั้นถ้ามีการพูดคุยหรือเสวนาในวงการที่คุณต้องการจะเอา Soft Power ไปเผยแพร่ต่อต่างประเทศหรือจะพาเขาไปให้พาไปจริงๆไม่ใช่แค่หนังเรื่องนี้โกอินเตอร์อย่างเช่นไปเก้าประเทศไม่ใช่เขาพาไปนะครับคือหนังมันไปเองแล้วเราก็ไปขายเองใช่ครับมันไม่ใช่รัฐบาลพาไปอันนี้พูดตรงๆประเด็นดังกล่าวทำให้โซเชียลมีการหยิบไปพูดคุยมากมายใน Twitter สัปเหร่อติดแฮชแท็กทำนองว่าคำเท่ๆนักการเมืองทนต่อไปที่เขาใช้ปรับผ้านุ่ม สองคนหน้าชาแน่นอนพลังเบามันคือน้ำยาปรับผ้านุ่ม ด้านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีรองโฆษกพรรคเพื่อไทยนายชนินทร์รุ่งธนเกียรติโพสต์ถึงประเด็นนี้ว่าการสนับสนุนอุตสาหกรรมโดยภาครัฐไม่ได้มีเพียงกลไกเอาเงินทุนไปให้หรือไปช่วยประชาสัมพันธ์แต่สิ่งที่รัฐบาลทำอยู่คือการดึงภาคเอกชนมาร่วมกันให้ข้อมูลว่าการทำงานที่เป็นอยู่ติดขัดปัญหาหรือข้อกฎหมายอย่างไรแล้วรัฐในฐานะผู้สนับสนุนจึงจะช่วยปลดล็อกข้อจำกัดต่างๆเพื่อให้เอกชนได้ขยายศักยภาพตนเองได้เต็มที่มากขึ้น ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนำคณะรัฐมนตรีพร้อมด้วยนางสาวแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊งแต่งชุดไทยเพื่อไปชมภาพยนตร์สัปเหร่อที่โรงภาพยนตร์สยามพารากอนพร้อมกับมีการถ่ายภาพหมู่ร่วมกับต้องเตผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อด้วย
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง Youtube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ